อธิบดีกรมชลประทานสั่งระดมเครื่องจักรเร่งระบายน้ำในจังหวัดลพบุรี โดยเขื่อนป่าสักลดการระบายน้ำเหลือ ห้าร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที พร้อมปิดการระบายน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยา ลดปริมาณน้ำที่จะไหลลงสู่คลองชัยนาทป่าสัก เช่นเดียวกับเขื่อนเจ้าพระยาปรับลดการระบายน้ำเพื่อให้น้ำท้ายเขื่อนลดลง โดยที่อำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรีระดับน้ำลดลง เจ็ด เซนติเมตร ที่อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองน้ำลดลง สี่ เซนติเมตร ขณะที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาในอำเภอผักไห่ ผู้ประกอบการพลิกวิกฤตเป็นโอกาสทำคาเฟ่ลุยน้ำ กลายเป็นจุดเช็คอินใหม่เรียกลูกค้า จังหวัดเชียงใหม่พบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่ม หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ราย โดยคลัสเตอร์ตลาดเมืองใหม่และตลาดสทเก้าพบการแพร่กระจายสู่คนในครอบครัวหลายอำเภอแล้ว ด้านคณะกรรมการโรคติดต่อประกาศเพิ่ม สาม พื้นที่เสี่ยง เช่นที่ซุ้มย่างกุ้ง ตลาดท่าเดื่อ ขอให้ผู้ใช้บริการเข้ารับการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ปตท.และบางจากประกาศปรับลดราคาน้ำมันดีเซล บี เจ็ด และดีเซลพรีเมียม บี เจ็ด ลง สอง บาทต่อลิตร สำหรับผลิตภัณฑ์อื่นราคาคงเดิม มีผลตีห้าพรุ่งนี้